อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ซาร่าจิวเวลรี่ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ใครที่ต้องการแหวนมาคีโบราณมองวงนี้ได้เลย สวยงามมากๆค่ะ ตัวจริงเขาสวยกริ๊งๆเลยนะคะ มาในราคาเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท น้ำหนักชั่งรวม สี่จุดสี่หนึ่ง กรัม ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ ห้าสิบเก้าจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ หน้าขาวเป็นปาหะ ไซส์แหวน ห้าสิบสี่จุดห้า ค่ะ เพชรแท้เหลี่ยมเกสรนะคะ สองเม็ดนี้ตกเม็ดละประมาณ สิบสอง ตังค์โดยประมาณ แล้วก็ ยี่สิบสี่ ตังค์ ส่วนตรงนี้ หก เม็ด สาม สาม เป็น หก ตกเม็ดละประมาณ ห้า ตังค์ ห้า หก สามสิบ รวมแล้วโดยประมาณนะคะ เป็นเพชรแท้เหลี่ยมเกสรที่ ห้าสิบสี่ ตังค์โดยประมาณ บริวารจะเป็นเพชรแท้เหลี่ยมกุหลาบน้ำโดยประมาณ เก้าสิบห้า แหวนวงนี้แสงไฟดีมากๆเลย สอง เซน อันนี้ก็หน้ากว้างเกือบเกือบเซนครึ่ง สวยไฟดีวิบวับ มีการแกะลาย สวยมาก ตัวจริงสวยมากนะคะ เห็นไหมคะ โอ้โห วิ้งวับเลยอะ วิ้งวับ วิ้งวับ มองไกลๆนะคะ นี่ เอาไกลอีก นู่น เราเดินซื้อของช้อปปิ้งอยู่ตรงนู้น เพื่อนเห็นจากนู่นเลยนะ สวยมากๆเลยค่ะ เพชรก็สวย สนใจนะคะ ชิ้นนี้ทักได้เลยค่ะ เพชรเม็ดเดียวไซส์มินิมอลนะคะ ไซส์เล็กๆค่ะ ไซส์ประมาณหัวเข็มหมุดนะคะ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ หนึ่งจุดศูนย์หก กรัม ทองคำเป็นทอง เก้าเค นะคะ ยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ สามสิบเจ็ดจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ แป้นยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ สามสิบแปดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพชรนะคะ เขาตีมาที่ สิบ ตังค์ แต่นะขอตีน้อยๆที่ แปด ตังค์นะคะ คิดราคาที่ แปด ตังค์เท่านั้นไม่ต้องถึง สิบ นะคะ สิบหก ตังค์รวมแล้วโดยประมาณนะคะ น้ำโดยประมาณ เก้าสิบหก ค่ะ เป็นอะไรที่น่ารัก หกพันเก้าร้อย ไปสั่งทำก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามีถ้างานใหม่จะมีค่าแรงนะคะ มีค่าทอง มีค่าเพชร หกพันเก้าร้อย ไม่มีทางทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นสุดคุ้มในราคานี้แล้วสวยๆแบบนี้นะคะ ไซส์เล็กๆนะ ประมาณหัวเข็มหมุดนะคะ ไซส์เล็กนะจ๊ะ เน้นย้ำนะ ราคาก็เล็กตามค่ะ แป้นค่ะ แป้นก็จะเป็นแป้นจิวเวลรี่แบบนี้นะคะ แล้วก็เขาจะสั้นๆหน่อยนะ สั้นๆหนึ่งเซนค่ะ ต่อมาเรามาดูความเรียบร้อยอีกข้างหนึ่งนะคะ แป้นสวยนะ แป้นน่ารักอะ แป้นน่ารักด้านหลังอย่างนี้ ความยาวของก้านนะคะ หนึ่งเซน ท่านใดที่ต้องการต่างหูแบบใส่เล่นๆ เม็ดเดียว ราคาน่ารักนะคะ แล้วก็เพชรสวยๆ เกสรแท้ๆ แบบนี้นะคะ ทักได้เลยค่ะ ต่างหูพลอยค่ะ ประดับเพชร ชิ้นนี้จะเป็นพลอย Orange Sapphire นะคะ เป็นพลอยที่เมืองนอกนิยมกันมากๆนะคะสำหรับ Orange Sapphire มีราคาที่ไม่ธรรมดาค่ะ ชิ้นนี้คุณได้เพชรสอง cutting ด้วยเป็น round cut แล้วก็เป็นเพชร fancy cut เป็นทรง taper นะคะ งานนี้ถ้าอยู่ในร้านอยู่ในช็อปนะคะ สองหมื่น ขึ้นแน่นอนค่ะ มาในราคาของซาร่านะคะ เพียง หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาทค่ะ น้ำหนักชั่งรวม สองจุดแปดสาม กรัมค่ะ ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ แป้นยิงมาได้ที่ เจ็ดสิบหกจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วเพชรเกสรทั้งหมดนี้นะคะ รวมกันกับเพชรบาเก็ต โดยรวมแล้วประมาณ เจ็ดสิบ ตังค่ะ โอ้โห สวยงามมากๆเลย นี่ค่ะ อันนี้เป็นแบบ luxury นะคะ เป็นงานในกลุ่มของแบบหรูหรา เพราะว่าเขาใช้เพชรเนี่ยค่ะ เห็นไหม เป็น fancy taper แล้ว Orange Sapphire ในตลาดนอกนะคะ ไม่มีราคาน้อยๆกันเลย มีราคาสูงๆทั้งนั้น แล้วคุณดูสี Orange Sapphire นะคะ สวยงาม เป็นแบบอมแดงเลยอะ แดง ส้มแดงนะคะ คุณนายมากอะคู่นี้อะ พูดง่ายๆอะคุณนายอะนะ เห็นไหม Orange ซึ่งสวยงาม คุณนายอะ Luxury นะคะ นี่ค่ะ แป้นค่ะ แป้นค่ะ ด้านหลังค่ะ มีงานรองหลังแบบนี้ จัดว่าเป็นงานคุณภาพนะคะ อันนี้คือไซส์ค่ะ ใครที่แบบมีบุคลิกที่ชอบความหรูหรานะคะ ต้องพิจารณา บางที่เราจะไปงานแบบแต่งตัวแบบธรรมดาไปเขาก็ดูเราแบบนั้นเนาะ ดูเราแบบไม่เท่าไร เราก็ต้องใส่เครื่องประดับไปสู้ไปข่มไปเพิ่มความ luxury ความหรูหราในตัวเราบ้าง แบบเงียบๆแต่มีพลังอะนะ ใช้เครื่องประดับส่งพลังไป เห็นไหมคะ สวยมากๆเลย สวยมากๆ ถ้าอยู่ในช็อป หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย ไม่มีทางเจอนะจ๊ะ โอเค taper ด้วย round cut ด้วยแบบนี้ สองหมื่น ขึ้นๆไปเลยนะคะ สนใจทักได้เลยจ้า ที่มีจี้เพชรปาหะแล้วนะคะ ก็ลองดูค่ะว่าคุณมีสร้อยแล้วหรือยัง ลายทนทนวันนี้ ชิ้นนี้เพียง เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ หกจุดหนึ่งสอง กรัมปาหะ เส้นนี้นะคะ มีทองอยู่ สิบหกจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ความยาว สิบเจ็ด นิ้ว ลายทนอึกๆเลย ปาหะ แปลว่าอะไร แปลว่าเงินผสมทอง สัดส่วนของเงินจะเยอะกว่าทองนะคะ ชิ้นนี้ ลายทน ใครที่มีสร้อยนะคะ ใครที่มีสร้อย เอ่อ ใครที่มีจี้ ไม่ใช่มีสร้อย ใครที่มีจี้นะคะ จี้เป็นสร้อย อ่า จี้เป็นจี้เพชร หรือ คุณต้องการใส่สร้อยเปล่าๆ ลายเท่ๆ ลายทนๆนะคะ ลองพิจารณาชิ้นนี้ได้เลย ทนน้ำหนักดี ความยาวแบบ สิบเจ็ด นิ้วกำลังเท่ๆ โชว์ลายสร้อยนะคะ ท่านใดชอบงานแบบนี้ ลายเดิมๆ ลายโบราณ ลายทนๆนะคะ ทักได้เลยค่ะ สร้อยคอบวกกับจี้เปลือกไข่มุกนะคะ และก็จี้เปลือกไข่ไข่มุกนั้นประดับเพชรด้วย ชิ้นนี้นะคะ ทั้งเซ็ตเลยมาในราคาเพียง หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท น้ำหนักชั่งรวม สามจุดเก้าสี่ กรัม ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จี้ยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ เจ็ดสิบหกจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ เพชรแท้ประมาณ สอง ตังนะคะ เหลี่ยมเกสร สอง ตัง น้ำโดยประมาณ เก้าสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็สร้อยนะคะ มีตอกคาเทียด้วย ไม่ทราบนะคะว่าแท้หรือไม่แท้ อันนี้ไม่ confirm เพราะว่าไม่ถนัดเรื่องแบรนด์แพงๆนะคะ นี่ค่ะ เขาตอกคาเทียแล้วก็เขามีโค้ดด้วยนะ ถ้าเกิดอันนี้คือโค้ดของเขานะคะ ดี วาย เอ็น เก้าหนึ่งแปด แล้วก็อันนี้คือตอกเป็นเนี่ยค่ะ เนี่ยตอกคาเทียเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ ถ้าเป็นคาเทียแท้ก็โอ้โหเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะพวกเรา เนี่ยค่ะคาเขาตอกแบบนี้นะคะ คาเทีย เจ็ดห้าศูนย์ ตรงนี้ที่ลิ้นก็มีตอกด้วย ไม่ทราบว่าแท้หรือเปล่า อันนี้ไม่ confirm ใครที่เคยผ่านตาแบรนด์เนมมาแล้ว luxury อะไรต่างๆ ลองพิจารณาดูนะคะ นี่ค่ะ สวยงาม ไซส์ของจี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งเซนกว่าๆ ถอดออกจากกันไม่ได้นะคะ เขามาแบบนี้ถอดออกจากกันไม่ได้ ไข่มุก สวยงาม ตอกคาเทียเรียบร้อย ท่านใดสนใจนะคะ เส้นนี้ทักได้เลยค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ